สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งนะครับ ผมว่าน่าสนใจมาก จากวิดีโอของโค้ชแบงค์สุภกิจนะครับ ที่ว่าด้วยการฝึกใจให้ไม่รีบ แต่ผลลัพธ์คือให้จักรวาลหรือพลังงานรอบตัวเราเนี่ยรีบทำงานแทนเราซะงั้น ฟังดูย้อนแย้งนิดๆไหมครับ ปกติเราคิดว่าต้องเร่งสิถึงจะได้เร็วๆ แต่นี่บอกให้ช้าลง จักรวาลจะรีบให้เอง ลองมาดูกันครับว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไงกันแน่ทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ค่ะ คือแนวคิดหลักๆ ในวิดีโอนี้เขาก็เริ่มจากสิ่งที่เรียกว่าคลื่นที่รีบนะคะ มันเป็นเหมือนสภาวะที่ใจเรามันร้อนรน เร่งรีบ เพราะลึกๆมันมีความกลัวอยู่ กลัวว่าจะไม่ได้ กลัวไม่ทัน กลัวพลาดโอกาสอะไรแบบนี้ ซึ่งไอ้ความรีบความกลัวนี่แหละค่ะ มันไปสร้างเหมือนเป็นแรงต้านทำให้พลังงานมันสะดุดนะคะ เหมือนเราพยายามจะคว้าอะไรสักอย่าง แต่ยิ่งรีบคว้ามันก็ยิ่งหลุดมือ หรือกลายเป็นสนามผลักแทนที่จะเป็นสนามดูดค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ภาพชัดเลย เหมือนยิ่งอยากได้มากๆ ยิ่งผลักมันออกไป แล้วที่บอกว่าไม่รีบนี่ ไม่ได้หมายความว่าให้นั่งเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ออกของความมั่นใจนะคะ เป็นความมั่นใจลึกๆว่าสิ่งนั้นน่ะเราได้แน่ ๆ หรือเราคู่ควรที่จะได้รับอยู่แล้ว มันมาจากความรู้สึกข้างในที่มันสงบ มันพอใจกับปัจจุบัน ไม่ต้องวิ่งไล่ไขว่คว้า เขาใช้คำว่าสงบบวกสง่านะคะ คือนิ่งแต่ก็ดูมั่นใจดูดี
สงบบวกสง่า คือไม่ใช่เฉื่อยแต่เป็นความเชื่อมั่นข้างในนี่เอง แล้วพลังงานหรือที่เรียกว่าจักรวาลเนี่ยครับ เขาตอบสนองต่อความมั่นใจกับความรีบร้อนเนี่ยต่างกันยังไงครับ
คือพลังงานหรือจะมองว่าเป็นโอกาสดีๆ จังหวะดีๆ ผู้คนรอบตัวเราก็ได้ค่ะ เขาจะไวต่อเจตนาที่อยู่ข้างหลังการกระทำของเรามากกว่า ถ้าเจตนาเรามันรีบร้อนรน เพราะกลัวขาดกลัวไม่ได้เนี่ย สัญญาณที่ส่งออกไปมันเหมือนกับว่า ฉันยังไม่พร้อม ฉันยังขาดอยู่อะไรอย่างนี้ ผลก็คือจักรวาลหรือพลังงานเนี่ยก็จะยังไม่ต้องให้ก็ได้ยังไม่พร้อมนี่นาอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเจตนาเรามาจากความมั่นใจ ความสงบ สัญญาณมันจะชัดเจนกว่าค่ะ เหมือนเราส่งสัญญาณออกไปว่า ฉันพร้อมแล้ว ฉันคู่ควร พลังงานก็จะตอบสนองได้ง่ายกว่าเร็วกว่าค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ ฟังดูดีเลย แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ เราจะฝึกไอ้ความไม่รีบที่มาจากความมั่นใจนี้ได้ยังไงบ้าง เหมือนมันจะต้องฝืนความรู้สึกเดิมๆของเราพอสมควรเลยนะครับ ที่เคยชินกับการรีบ
ใช่ค่ะ อาจจะต้องฝึกนิดนึง ในวิดีโอก็แนะนำเทคนิคที่ทำได้จริงไว้นะคะ อย่างแรกเลย พอเรารู้สึกตัวว่ากำลังรีบ เช่นกำลังจะกดโพสต์โซเชียลหรือจะรีบทักลูกค้าไปเนี่ย ให้ลองหยุดถามตัวเองแป๊บหนึ่งสัก 3 วินาทีก็ได้ค่ะ ถามว่าตอนเนี้ยคลื่นพลังงานเราเป็นแบบไหน คลื่นมั่นใจหรือคลื่นรีบที่มาจากความกลัว ถ้ารู้ตัวว่ากำลังรีบให้ลองหายใจลึกๆค่ะ แล้วอาจจะบอกตัวเองเบาๆในใจว่า โอเค ฉันทำส่วนของฉันแล้ว ที่เหลือปล่อยให้พลังงานทำงานแทนฉันเอง ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ เป็นการดึงสติตัวเองกลับมา ดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมครับ นอกจากการหยุดถามตัวเอง
มีค่ะ อีกวิธีที่เขาแนะนำคือ ฝึกทำอะไรให้ช้าลง ลองเลือกกิจกรรมที่เรามักจะทำแบบเร็วๆ รีบๆ มาสักอย่างหนึ่งค่ะ แล้วตั้งใจเลยว่าจะทำสิ่งนั้นให้ช้าลงสัก2เท่า เช่น ลองเดินให้ช้าลง มีสติกับเท้าที่ก้าวไป หรือลองกินข้าวให้ช้าลง เคี้ยวละเอียดละเอียด รับรสชาติอาหารเต็มที่ อันนี้คล้ายๆ การปฏิบัติธรรมเลยนะคะ คือการฝึกเคลื่อนไหวภายนอกให้ช้าลงอย่างมีสติเนี่ย มันเป็นการปรับคลื่นพลังงานภายในให้สงบ นิ่ง แล้วก็มั่นคงขึ้นได้จริงๆ เขาเปรียบเทียบเหมือนปรมาจารย์ในหนังจีนนะคะ ที่มักจะเดินช้าๆ นิ่งๆ มั่นคง ต่างจากพวกลูกกระจอกที่วิ่งวุ่นไปมา
<laughs> นึกภาพออกเลยครับ ปรมาจารย์จะนิ่ง ๆ แต่ลูกศิษย์จะลนลาน แต่ว่าในชีวิตจริงบางทีสถานการณ์มันก็บีบให้เราต้องทำอะไรเร็ว ๆ จริง ๆ นะครับ เช่น ต้องทำงานแข่งกับเวลา เราจะรักษาสภาวะไม่รีบข้างในไว้ได้ยังไงครับ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ คือเราต้องแยกให้ออกระหว่าง การกระทำภายนอกกับสภาวะพลังงานภายใน แม้ว่าภายนอกเราอาจจะต้องทำอะไรเร็วๆ พูดเร็ว ทำงานเร็ว แต่ใจข้างในเราต้องพยายามรักษาความนิ่ง ความมั่นใจเอาไว้ให้ได้ ที่เขาใช้คำว่าภายนอกเร็วแต่ภายในนิ่งนะคะ อาจจะต้องคอยเตือนตัวเองบ่อยๆ ในใจ เช่น ถึงข้างนอกจะเร็ว แต่ข้างในฉันนิ่ง มั่นใจ แล้วก็รู้สึกเบาๆ สบายๆ อะไรแบบนี้ค่ะ
อืเหมือนคนขับรถเร็วมากๆ แต่สมาธิต้องดี ใจต้องนิ่งมากๆ ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีสัญญาณเตือนด้วยนะคะ ถ้าเราเริ่มทำอะไรผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ บ่อยขึ้น เช่น ลืมของ ทำของตก พูดผิดพูดถูก อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่าเรากำลังเร็วจนหลุด หรือว่ารีบจนเสียสมาธิไปแล้ว พอรู้ตัวให้หยุดแป๊บหนึ่งค่ะ กลับมาตั้งหลักที่ความนิ่งก่อน เพราะเขาบอกว่าความนิ่งเนี่ยนำมาซึ่งความแม่นยำ แต่ความรีบร้อนมักจะนำไปสู่ความผิดพลาดค่ะ
ความนิ่งคือความแม่นยำ ความรีบคือความผิดพลาด ชัดเจนครับ แล้วอย่างเวลาที่เราต้องรออะไรสักอย่างล่ะครับ ส่วนใหญ่ที่เราหงุดหงิดกัน ไม่ใช่เพราะตัวการรอเอง แต่เป็นความไม่แน่นอนระหว่างรอมากกว่า แนวคิดนี้จะช่วยเรื่องการรอได้ไหมครับ
ช่วยได้มากเลยค่ะ คือให้เราเปลี่ยนมุมมองการรอ เป็นการรออย่างเบาใจ ไม่ใช่รอด้วยความกระวนกระวาย แต่รอด้วยความมั่นใจว่า สิ่งที่เราต้องการน่ะ มันกำลังเดินทางมาหาเราอยู่นะ เหมือนกับบอกตัวเองว่า รอได้สบายๆ เพราะตอนนี้พลังงานกำลังทำงานแทนฉันอยู่ ความรู้สึกมั่นใจแบบนี้ค่ะ มันเป็นพลังดึงดูดที่ดีมาก แล้วมันก็เชื่อมโยงกับอีกเรื่องหนึ่งคือ ความนิ่งในความว่างด้วยค่ะ
ความนิ่งในความว่าง อันนี้หมายถึงอะไรครับ ฟังดูลึกซึ้งจัง
ค่ะ คือมันหมายถึงช่วงเวลาที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช่น ลูกค้าเงียบไป งานใหม่ยังไม่เข้า อย่าเพิ่งมองว่ามันคือความนิ่งเฉย หรือความล้มเหลวนะคะ ในวิดีโอเขาอธิบายว่ามันคือช่วงสนามพลังของการรวมพลัง เหมือนเรากำลังง้างคันธนูให้สุดก่อนที่จะยิงออกไปนะคะ ถ้ายิ่งเราวางใจในความว่างหรือช่วงที่ดูเงียบๆนี้ได้นานเท่าไหร่ พลังงานมันก็จะยิ่งสะสมตัวได้มากเท่านั้น พอถึงจังหวะที่เหมาะสมมันก็จะปลดปล่อยออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ทรงพลังกว่าเดิมค่ะ การวางใจในช่วงเงียบๆนี่สำคัญมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันต่างจากเฉยเมยนะครับ เฉยเมยคือแบบไม่เชื่อว่าจะได้อยู่แล้ว ไม่สน แต่ปล่อยวางหรือวางใจในความว่างแบบนี้คือ มั่นใจว่าได้แน่ ๆ แค่รอจังหวะที่ใช่ เหมือนที่เขาเปรียบเทียบเรื่องยาจกเจอเงินร้อยล้าน กับเศรษฐีหมื่นล้านเจอเงินร้อยล้าน ใช่ไหมครับท่าทีมันต่างกัน
ใช่เลยค่ะ ยาจกอาจจะตื่นเต้นรีบร้อน กลัวไม่ได้ แต่เศรษฐีจะรู้สึกเฉยๆ เพราะมั่นใจว่าเดี๋ยวก็ได้ หรือไม่ก็ไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้น ซึ่งหลักการสำคัญที่เขาย้ำมากๆเลยก็คือ ยิ่งใจเรานิ่งเท่าไหร่ จักรวาลยิ่งตอบสนองเร็วขึ้นเท่านั้นค่ะ เพราะใจที่นิ่งมันส่งคลื่นพลังงานที่แบบคมชัดตรงเป้าเหมือนแสงเลเซอร์เลยค่ะ พลังงานหรือโอกาสต่างๆ ก็รับสัญญาณนั้นได้ทันทีไม่ต้องตีความเยอะ ก็เลยตอบสนองได้เร็ว ไม่ใช่คลื่นที่สั่นๆ กระจายกระจายเพราะความรีบร้อนหรือความกลัว
ครับ มีการเปรียบเทียบด้วยว่า ใจที่ไม่ถูกฝึก ก็เหมือนหมาที่ไม่เคยฝึก วิ่งพล่าน เห่าไม่หยุด ควบคุมไม่ได้ แต่ใจที่ถูกฝึกแล้ว จะนิ่ง สงบ ควบคุมได้ เหมือนสุนัขตำรวจที่ถูกฝึกมาอย่างดี แสดงว่าการที่เราหาเวลาหยุดนิ่งจริง ๆ ในแต่ละวันเนี่ย มันสำคัญมากในการพัฒนาคุณภาพใจเราเลยนะครับ
สำคัญมากค่ะ ถือเป็นการฝึกฝนทักษะอย่างหนึ่งเลย
สรุปแล้วนะครับผมว่าหัวใจสำคัญของการพูดคุยกันวันนี้ ก็คือการฝึกฝนใจเราให้ช้าลง ให้สงบ ให้มั่นคงจากข้างใน ไม่ใช่แค่การทำอะไรช้าๆอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นสภาวะภายในที่เชื่อมั่นจริง ๆ ซึ่งสภาวะนี้นี่เองที่เหมือนเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดหรือเร่งให้สิ่งดีๆ สิ่งที่เราต้องการปรากฏในชีวิตเราเร็วขึ้น ไม่ใช่ความรีบร้อนที่มาจากความกลัว
ค่ะ แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนให้ลองกลับไปคิดตาม หรือลองทำดูนะคะ ว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราพอจะลองฝึกทำช้าลงอย่างมีสติได้บ้าง ไม่ต้องเยอะนะคะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ แค่อย่างเดียวก่อนก็ได้ แล้วลองสังเกตความรู้สึก สังเกตพลังงานข้างในตัวเองดู อาจจะค้นพบอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับตัวเองก็ได้ค่ะ